สบายดีมาดนิออ่าสบายดีกอนมาดนิอ่านมือนมือนมือเออสบายดีตะตูงตตูงตักะตูงตตูงตูงตะตูงตูงตักตูงตูงตูงโอ้ฝอนคนมาเหล่าไนี่ิมิดแกนเราแกนเรามาได้พี่น้องเอ้ย มิดเกลียนลาวอือมิดเกลียนลาวล้มจากกล้องเลยบออนะมูชาอ้ยมูชาบอกบอกป้าลุงเพคนไว้มืออื่นเห็ดขวันลานเวลานะเออมือมือมืออื่นมืออื่นเห็ดยังมืออื่นเห็ดยังบอกป้าลุงเพคนได้ฮะเห็ดยังเห็ดยังเห็ดยัง

ลานแววสบายดีเป็นได้บาทนี่โอ้โอ้โซคขาขาวอีกพี่น้องเอ้ยคุณอู้ยเอออ่ะอ่ะไปเฮ่นเฮ่นเฮ่นมูซาเฮียนมูซามูชาไปมูซาไปเบิ้ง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 มาสิอมมือไม่ใช่เบิ้งเอามากินเต็มมือพี่น้องเอ้ยบาทนี่อาโทษนะโดอยสบายดีเด้อ ว้าไว้ยนหว้โอ้ห็ไดีเห็นว้าวัดนี้จะอุจะอุพอนพอพอนพอไว้พอนไว้โอ้ทุ้บิงอันนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอ้คือลีบาทนี่คือลีบาทนี่โอ้ <laughs> เป็นเป็นสาวชนเผ่าสาวชนเผ่าเนี้ยเจี๊ยนหัวแล้วบ้านนี้โด้ยเนาะสบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อมาแวะอ,อุ้มหลานสาวเด้งหน้าเด้งหลังกระดับกระดับพอดพอดพอดจะจึงจองจึงจับไวจึงจงุจง่มจุจ่มจุจ่มพอได้ยินเสียงพอแล้วบาดยินเสียงพอแล้วบาดี้พอะไร ตะตองตึงตะตึงตึงพุน่นเนมกล้องพุ่นตะตองตงตองตะองตงตะ้งตองตะเงตงตะงตองงตะเองตองเองตะ้องอนคนมาเล่าแท้่บิโอ้โอ้าวสบายดีมูซาเพื่อน the fine, เด้อเพื่อนเอาขนมให้กับขอบใจแลวก็มูซาเพื่อนเด้อ อบายบายใช่ไหมบายบายไหมบายไหมล <c oughs> ุงชปาเลยบายไหมบายไหมโอ้เอาบาทนี bye, ่ไปไปแล้วไปบายไปออ